ทุ่งนาบ้านหนองสแกยามเย็น สวยจนเหมือนภาพวาด ลมพัดยอดข้าวไหวเป็นคลื่นสีเขียวทอง บ้านไม้ใต้ถุนสูงเรียงราย ชาวบ้านรู้จักกันหมดว่าใครเป็นลูกใคร ใครคบกับใคร เรื่องเล็กแค่ไหนก็ลอยไปถึงหูคนทั้งหมู่บ้านได้ในวันเดียว และในหมู่บ้านนี้เอง รจนาเป็นชื่อที่ใครๆก็พูดถึงเสมอ เธอสวยสะดุดตา ผิวผ่อง ดวงตาคม พูดจาหวานเหมือนน้ำอ้อยคั้นสด เดินผ่านตรงไหนก็มีแต่คนเหลียวมอง แต่ลึกลงไปในใจ เธอไม่เคยอยากอยู่แค่บ้านทุ่งไปตลอดชีวิต ฉันไม่ได้อยากลำบากเหมือนแม่ เธอเคยบ่นกับเพื่อนเบาๆ ถ้าจะมีผัวทั้งทีก็ต้องพาฉันสบายได้ คำพูดนั้นไม่ได้ดังพอให้ใครได้ยิน นอกจากหัวใจของเธอเอง ไกรสอนเป็นหนุ่มบ้านเดียวกัน ขยันทำไร่ทำนา ตัวดำแดด แต่สายตาซื่อตรง เขาชอบรจนามานาน ก่อนจะกล้าบอกความในใจวันหนึ่งใต้ต้นมะขาม รจนา เราคบกันได้ไหม เราจริงจังนะ เขาพูดเสียงสั่นนิดๆ รจนาหัวเราะเบาๆ จริงจังแค่ไหนล่ะไกร จริงจังถึงขั้นอยากแต่งงาน คำตอบตรงๆนั้นทำให้เธอเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะยิ้ม ก็ลองดูสิ จากวันนั้นไกรสอนแทบไม่ห่างเธอ เขาช่วยพ่อแม่เธอเกี่ยวข้าว หิ้วของตลาดให้ ซื้อขนมเล็กๆน้อยๆมาให้ เอาไว้กินเล่นนะรจนา เขายื่นถุงขนมให้ ไม่ต้องซื้อบ่อยก็ได้ เปลืองเงิน เธอพูด แต่ในใจรู้สึกอบอุ่น ไกรสอนพาเธอไปเจอแม่ที่บ้าน แม่ นี่รจนา เขาพูดด้วยแววตาภูมิใจ แม่ไกรสอนยิ้มเอ็นดู สวยสมคำร่ำลือจริงๆนะลูก รจนานั่งพับเพียบเรียบร้อย หนูฝากตัวด้วยนะคะแม่ คำพูดหวานๆทำให้แม่ไกรสอนยิ่งเอ็นดู วันนั้นไกรสอนพูดเรื่องอนาคตต่อหน้าแม่ อีกปี2 ปี ผมจะเก็บเงินสร้างห้องใหม่ แล้วค่อยขอรจนามั่น คำพูดนั้นทำให้หัวใจรจนาสั่น เธอมองภาพชีวิตเรียบง่าย มีนา มีบ้าน มีผัวซื่อๆคอยดูแล มันอบอุ่น แต่ก็ธรรมดาเหลือเกิน จนวันหนึ่ง ดำรงเข้ามาในหมู่บ้าน รถกระบะคันใหญ่ของเขาวิ่งเข้ามารับซื้อข้าว เขาแต่งตัวสะอาด มีกลิ่นน้ำหอมอ่อนๆ พูดจามั่นใจ ใครมีข้าวขาย เอามาชั่งได้เลย เสียงเขาดังชัด รจนาเห็นเขาครั้งแรกก็รู้สึกแปลกๆ ดำรงมองเธอแล้วยิ้ม สาวบ้านนี้สวยดีนะ เขาพูดกับคนงานเสียงดังพอให้เธอได้ยิน เย็นวันนั้นเขาเดินมาคุย ชื่ออะไรครับ รจนา เธอตอบสั้นๆ ผมดำรง ถ้าว่างๆ ไปกินข้าวในอำเภอไหม ผมเลี้ยง เธอหัวเราะกลบเกลื่อน ไม่ดีมั้งคะ แค่กินข้าวไม่ได้พาไปหนีตาม เขาพูดติดตลก เธอไม่ได้ตอบตกลงทันที แต่หัวใจกลับเต้นแรงผิดปกติ วันต่อมาดำรงเอาของฝากมาวางหน้าบ้าน ขนมจากในเมือง ลองชิมดู แม่รจนามองตาโต โอ้ย ของแพงทั้งนั้น รจนารับถุงมา เกรงใจจังเลยค่ะ เกรงใจอะไร ผมเต็มใจ ดำรงตอบพร้อมรอยยิ้มมั่นใจ ไม่นานเธอก็ตกลงไปกินข้าวกับเขาในอำเภอ ร้านอาหารติดแอร์ จานสวย น้ำอัดลมเย็นฉ่ำ เธอไม่เคยได้นั่งร้านแบบนี้บ่อยๆ ชอบไหม ดำรงถาม ก็ดีค่ะ เธอตอบ แต่ในใจคิดว่ามันดีกว่าข้าวเหนียวปลาทูใต้ถุนบ้านหลายเท่า ถ้าอยู่กับผม คุณไม่ต้องเหนื่อยทำนา เขาพูดตรงๆ ผมดูแลได้ คำพูดนั้นเหมือนเปิดประตูอีกบานในใจเธอ คืนหนึ่ง ไกรสอนมาหาที่บ้าน เมื่อวานไปไหนมา เห็นคนบอกว่าขึ้นรถคนรับซื้อข้าว เขาถามเสียงเรียบ รจนาหันหน้าหนี ไปช่วยแม่ซื้อของเฉยๆ จริงนะ จะโกหกทำไมล่ะ เธอตอบเร็วเกินไป ไกรสอนมองหน้าเธอนาน เรากำลังเก็บเงินสร้างอนาคตนะรจนา อย่าให้ใครมาทำให้เราหวั่นไหว คำพูดนั้นทำให้เธอรู้สึกผิดวูบหนึ่ง แต่ภาพร้านอาหารหรูยังลอยอยู่ในหัว วันต่อมาดำรงถามบ้าง คุณมีใครหรือยัง เธอชะงัก ก็คุยคุยอยู่ ถ้าเขาไม่ชัดเจนก็อย่ารอเลย ผมจริงใจกว่า เขายิ้มมั่นใจ รจนาเริ่มจัดเวลาให้ตัวเอง วันหนึ่งไปช่วยไกรสอนดำนา อีกวันแต่งตัวสวยไปเจอดำรง รจนา ช่วงนี้เธอดูเปลี่ยนไปนะ ไกรสอนพูดขณะนั่งพักใต้ต้นไม้ เปลี่ยนยังไง เหมือนใจไม่อยู่กับเรา เธอฝืนยิ้ม คิดมากนะ ด้านดำรงก็เริ่มเร่ง เมื่อไหร่จะเปิดตัวกับผมสักที ใจเย็นสิคะ ผมไม่ชอบเป็นตัวเลือกนะ คำพูดนั้นทำให้เธอใจหวิว คืนนั้น รจนานอนมองเพดาน คิดวนไปวนมา ใจหนึ่งรักความมั่นคงของไกรสอน คนที่พร้อมสร้างบ้านด้วยกันทีละก้อน อีกใจหลงเสน่ห์เงินและความสบายของดำรง ชีวิตที่ไม่ต้องตากแดด ไม่ต้องลุยโคลน ถ้าฉันเลือกผิดล่ะ เธอถามตัวเอง แต่แทนที่จะเลือก เธอกลับคิดอีกแบบ ถ้ายังไม่เลือกสักคนล่ะ เช้าวันถัดมา ไกรสอนยื่นดอกไม้ป่ามาให้ เราจะไปคุยกับแม่เรื่องมั่นเร็วๆนี้นะ เขาพูดด้วยรอยยิ้มจริงใจ เธอรับดอกไม้มา แต่ในกระเป๋ายังมีโทรศัพท์ที่ดำรงส่งข้อความมา คิดถึงนะ วันนี้ว่างไหม เธอมองสองสิ่งในมือแล้วหัวใจเต้นแรง ความทะเยอทะยานในใจเริ่มดังขึ้น ทำไมฉันต้องรีบเลือก เธอคิด ฉันคุมได้ เย็นวันนั้น เธอตอบไกรสอนว่า รักไกรคนเดียวนะ และตอบดำรงว่า อีกไม่นานฉันจะเคลียร์ทุกอย่าง คำโกหกสองชุดถูกส่งออกไปในวันเดียวกัน รจนามองทุ่งนาที่ไกรสอนกำลังทำงาน และมองรถกระบะของดำรงที่จอดรออยู่ไกลๆ เธอสูดลมหายใจลึกก่อนจะยิ้มบางๆกับตัวเอง ฉันจัดการได้ และในวินาทีนั้นเอง เธอตัดสินใจคบทั้งสองคนแบบลับๆ โดยเชื่อสนิทใจว่าเธอควบคุมสถานการณ์ได้ โดยไม่รู้เลยว่า เกมที่เธอเริ่มขึ้นด้วยความลังเลและความทะเยอทะยาน อาจเป็นเกมที่ไม่มีใครชนะเลยในท้ายที่สุด
หลังจากวันที่รจนาตัดสินใจคบทั้งไกรสอนและดำรงพร้อมกัน ชีวิตเธอก็เหมือนคนเดินบนเชือกเส้นบางๆ เหนือเหวลึก กลางวันเธอเป็นแฟนชาวนาผู้ซื่อสัตย์ กลางคืนบางวันเธอกลายเป็นสาวสวยในร้านอาหารเมืองอำเภอ ทุกอย่างต้องแม่นยำต้องไม่พลาด ไกรสอนมารับตั้งแต่เช้า วันนี้ไปดูที่นากันนะ รจนา อีกหน่อยตรงนี้จะเป็นที่ปลูกข้าวของเรา เขาพูดด้วยแววตาฝันไกล เธอยิ้มตอบ อืม ดีจังเลย แต่ใจลึกๆ กลับนึกถึงข้อความเมื่อคืนจากดำรง พรุ่งนี้ผมจะพาไปดูบ้านจัดสรรในเมือง สนไหม คำว่าบ้านจัดสรรทำให้เธอเผลอเหม่อ รจนา ฟังเราอยู่ไหม ไกรสอนถาม ฟังสิ ก็คิดภาพตามอยู่นี่ไง เธอรีบแก้ตัว ตอนบ่ายเธอบอกไกรสอนว่า วันนี้ขอไปช่วยป้าข้างบ้านนะ มีงานด่วน กลับเย็นไหม เดี๋ยวเราแวะมาหา ไม่ต้องหรอกคงเหนื่อย เธอพูดเร็วเกินไป พอไกรสอนขี่มอเตอร์ไซค์ลับตาไป เธอก็รีบเปลี่ยนเสื้อผ้า ใส่เดรสตัวสวยที่ดำรงซื้อให้ รถกระบะคันเดิมจอดรอหน้าทางเข้าหมู่บ้าน คิดถึงจัง ดำรงยิ้ม ระวังคนเห็นนะคะ เธอกระซิบ กลัวอะไร ผมไม่ได้มีเมียสักหน่อย เขาพูดติดตลก เธอหัวเราะกลบเกลื่อน แต่ในอกกลับเต้นแรงตลอดเวลา ในร้านอาหารดำรงพูดขึ้นว่า ผมไม่ชอบความสัมพันธ์ลับๆนะ รจนา คุณต้องชัดเจน เธอจับแก้วน้ำแน่น กำลังคุยกับเขาอยู่ อีกไม่นานหรอก เขานี่ใคร ดำรงถามตรงๆ ก็คนที่เคยคุยก่อนคุณไง เคยคุยหรือยังคบ คำถามนั้นทำให้เธอชะงัก เลิกแล้วแหละ เธอโกหกเสียงเบา งั้นก็ดี ผมไม่อยากเป็นตัวสำรอง ขณะเดียวกันไกรสอนก็เริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลง ช่วงนี้เธอหายบ่อยนะ รจนา เขาพูดวันหนึ่ง ก็ช่วยงานแม่ไง แล้วทำไมแต่งตัวสวยกว่าปกติ เธอทำหน้างอน จะให้ฉันโทมตลอดหรือไง ไกรสอนรีบอ่อนลง เราไม่ได้ว่าแค่เป็นห่วง คำว่าเป็นห่วงทำให้เธอรู้สึกผิดวูบหนึ่ง แต่พอกลับถึงบ้านโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีก คืนนี้ว่างไหม ผมจะเอาน้ำหอมมาให้ เสียงดำรงดังผ่านสาย ไม่ได้นะ คนในหมู่บ้านจะเห็น งั้นเจอกันตรงทางเลี่ยง เธอนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนตอบ ก็ได้ แต่ไม่นานนะ รจนาต้องจำทุกคำที่พูดกับแต่ละคน กับใครต้องบอกว่าไปช่วยญาติ กับดำรงต้องบอกว่าแม่ใช้ให้ไปตลาด บางวันเธอเกือบพลาด ไกรสอนโทรมาในจังหวะที่เธอนั่งรถดำรง อยู่ไหน เสียงปลายสายถาม อยู่บ้านสิ เธอตอบทันที ดำรงหันมามอง ใคร แม่ เธอกระซิบปิดไมค์เปิดลำโพงสิ ไกรสอนพูด สัญญาณไม่ดี แค่นี้ก่อนนะ เธอกดตัดสาย หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกมา ดำรงมองเธออย่างจับผิด ยังไม่เลิกใช่ไหม เลิกแล้ว แค่เขาตามตื้อ เธอรีบตอบ คำโกหกหนึ่งคำต้องใช้คำโกหกอีกหลายคำมาปิดทับ วันหนึ่งในตลาด ป้าละไมกระซิบกับเพื่อน เห็นรจนาขึ้นรถดำรงบ่อยนะ ทั้งที่ไกรสอนยังเดินตามต้อยๆ เสียงซุบซิบเริ่มกระจาย ไกรสอนได้ยินผ่านหู เขาพยายามไม่คิดมาก แต่ภาพคำพูดนั้นติดอยู่ในใจ รจนา คนในตลาดพูดถึงเธอกับดำรง เขาถามตรงๆ เขาก็พูดไปเรื่อย เธอตอบนิ่ง เธอไม่ได้มีอะไรใช่ไหม ไกรไม่ไว้ใจฉันหรอ เธอทำเสียงสั่นน้อยๆ ไกรสอนรีบอ่อนลง เราแค่กลัวเสียเธอไป คำพูดนั้นทำให้เธอรู้สึกเหมือนมีอะไรจุกในอก ด้านดำรงเองก็เริ่มกดดัน ผมไม่ชอบเป็นข่าวกับผู้หญิงที่มีเจ้าของ เขาพูดวันหนึ่ง ใครเจ้าของ ฉันยังไม่ได้แต่งงานสักหน่อย งั้นก็เลือกสิ เขาจ้องตาเธอ เลือกผมหรือมัน เธอหลบตา ขอเวลา เวลานานแค่ไหน เขาเสียงแข็งขึ้นเล็กน้อย รจนารู้สึกเหมือนถูกดึงคนละข้าง หัวใจหนึ่งอยากวิ่งไปกอดไกรสอนที่ซื่อและมั่นคง อีกใจอยากจับมือดำรงที่ให้โลกอีกแบบหนึ่ง เธอกลับมานั่งคิดใต้ต้นมะขามต้นเดิม ถ้าฉันเลือกผิด ฉันจะกลับไปลำบากไหม เธอถามตัวเอง แต่แทนที่จะตัดสินใจ เธอกลับเลือกทางที่ง่ายกว่า คือยังคงหลอกทั้งสองฝ่ายต่อไป แค่ไม่มีใครรู้ก็พอ เธอปลอบใจตัวเองทว่าในหมู่บ้านเล็กๆ ที่คนรู้จักกันหมด ความลับไม่มีวันอยู่ได้นาน เสียงลือเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ แล้วรจนาก็เริ่มรู้สึกได้ว่าคำโกหกที่เธอสร้างไว้กำลังพอกพูนจนหนักเกินกว่าจะอุ้มไหว แต่ถึงอย่างนั้น เธอก็ยังยืนยันกับตัวเองเงียบๆว่า ฉันเอาอยู่ โดยไม่รู้เลยว่า เชือกเส้นบางที่เธอกำลังเดินอยู่นั้น เริ่มสั่นคลอนมากขึ้นทุกวัน
เสียงลมพัดผ่านทุ่งนาบ้านหนองสแกแรงกว่าทุกวัน เหมือนจะเตือนอะไรบางอย่างที่กำลังก่อตัว ไกรสอนนั่งลับมีดอยู่ใต้ถุนบ้าน สีหน้าเคร่งกว่าปกติ คำซุบซิบในตลาดยังติดหูเขา เห็นรจนาขึ้นรถดำรงบ่อยนะ ตอนแรกเขาพยายามไม่เชื่อ แต่พอคิดถึงช่วงหลังที่รจนาหายตัวบ่อย รับสายแปลกๆ แล้วรีบวาง เขาก็เริ่มใจไม่ดี รจนา ช่วงนี้เธอไปช่วยญาติบ่อยจัง เขาถามเย็นวันหนึ่ง ก็ญาติเยอะนี่ เธอตอบเร็วเกินไป ญาติคนไหน ทำไมเราไม่เคยเห็น คำถามนั้นทำให้เธอชะงักไปครู่หนึ่ง ใครจะสอบสวนฉันหรอ เธอทำเสียงแข็ง เราแค่ห่วง เขาตอบเบาๆ แต่แววตาเริ่มไม่เหมือนเดิม ด้านดำรงเองก็เริ่มได้ยินข่าวจากคนงาน พี่รง เขาว่าผู้หญิงที่พี่พาไปกินข้าวเป็นแฟนไอ้ใครนะ ดำรงชะงัก แน่ใจหรอ ทั้งหมู่บ้านรู้กัน คำพูดนั้นทำให้เขาเริ่มคิด รจนา คุณยังคบมันอยู่ใช่ไหม เขาถามตรงๆในรถคันเดิม ก็บอกแล้วว่าเลิกแล้ว เธอเสียงหงุดหงิด เลิกแล้วแต่ยังเจอกันทุกวัน เขาสวนกลับ เธอเริ่มรู้ว่าทั้งสองฝั่งกำลังบีบเข้าหากัน จนไม่มีช่องให้เธอหลบอีกต่อไป วันหนึ่ง ไกรสอนตัดสินใจแอบตามเธอ เขาเห็นเธอเดินออกจากบ้าน แต่งตัวสวยกว่าปกติ ไปไหน เขาถาม ไปตลาดกับแม่ เธอตอบโดยไม่สบตา พอเธอเดินพ้นมุมบ้าน เขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามห่างๆ จนเห็นภาพที่ทำให้หัวใจเขาหล่นวูบ รถกระบะของดำรงจอดรออยู่ รจนาขึ้นไปนั่งข้างคนขับอย่างคุ้นเคย มือของดำรงแตะไหล่เธอเบาๆ ภาพนั้นเหมือนมีดกรีดออกเขาช้าๆ รจนา เขาพึมพำกับตัวเอง มือที่กำแฮนด์รถแน่นจนเส้นเลือดขึ้น วันเดียวกันนั้นดำรงก็เริ่มได้ทน เขาแกล้งขับรถเข้ามาในหมู่บ้านตอนเย็น ทั้งที่รู้ว่าไกรสอนอยู่ เขาเห็นไกรสอนยืนอยู่หน้าบ้านรจนา สายตาทั้งสองชายสบกันอย่างเงียบงัน รจนาเดินออกมาพอดี เห็นภาพนั้นแล้วหน้าซีด มีอะไรหรือเปล่า เธอพยายามทำเสียงปกติ ไกรสอนถามตรงๆ เขาเป็นใคร ดำรงตอบก่อน ก็คนที่คุยกับรจนาอยู่ ประโยคนั้นเหมือนระเบิดลูกเล็กๆ กลางลานบ้าน คุยอะไร ไกรสอนหันมามองรจนา ก็แค่รู้จักกัน เธอรีบแก้ รู้จักแบบไปกินข้าวในเมือง ไกรสอนเสียงสั่น ไปช่วยญาติไม่ใช่หรอ คำพูดของเขาทำให้ดำรงหันขวับ ญาติ เขาทวนเสียงเย็น คุณบอกผมว่าเลิกกับมันแล้ว ฉัน เธอพูดไม่ออก ความจริงเริ่มโผล่ขึ้นมาทีละชั้น ตกลงเธอคบใคร ไกรสอนถาม ตอบมาคำเดียว ดำรงเสริม ใช่ เลือกมาสักคน รจนารู้สึกเหมือนพื้นใต้เท้ากำลังทรุด เธอพยายามรวบรวมคำโกหกใหม่ ฉันแค่คุยคุยทั้งสองคน ยังไม่ได้ตกลงกับใคร แต่เธอบอกเราว่ารักคนเดียว ไกรสอนเสียงแตกพร่า เธอบอกผมว่ากำลังจะเลิกกับมัน ดำรงกัดฟันแน่น สายตาชาวบ้านเริ่มมองจากหน้าต่างและรั้วบ้าน เสียงซุบซิบดังขึ้นเบาๆ นั่นไง เรื่องมันแดงแล้ว รจนารู้ว่าทางหนีเริ่มหมด เธอหันไปหาไกรสอน ไกร ฉันไม่ได้ตั้งใจจะหลอก แต่มันก็คือหลอก เธอตอบทันที ดวงตาที่เคยอ่อนโยนตอนนี้เต็มไปด้วยความเจ็บ ผมไม่ใช่ของเล่นนะรจนา ดำรงพูดเสียงแข็ง ถ้าจะมีผัวสองคนก็ไปหาที่อื่น คำพูดนั้นทำให้เธอสะอึกเหมือนถูกตบหน้า ไกรสอนถามช้าๆอีกครั้ง ระหว่างผมกับเขา คุณรักใคร คำถามนั้นหนักจนเธอพูดไม่ออก เพราะความจริงคือเธอรักตัวเองมากที่สุด รักความสบาย รักความมั่นคง รักทุกอย่างที่ทั้งสองให้ แต่ไม่กล้าเสียอะไรเลย ความเงียบตอบแทนคำถามนั้น ดำรงหัวเราะสั้นๆ พอแล้ว ผมไม่ชอบถูกหลอก เขาขึ้นรถปิดประตูดังปัง ไกรสอนยืนมองเธออีกครั้ง ผมเคยคิดจะแต่งงานกับคุณ เขาพูดเบาๆ แต่วันนี้ผมรู้แล้วว่าผมไม่รู้จักคุณเลย ประโยคนั้นเหมือนมีดคมกริบกว่าคำด่าใดๆ เขาหันหลังเดินจากไป ทิ้งรจนายืนอยู่กลางสายตาชาวบ้านที่มองมาไม่หยุด เสียงรถกระบะของดำรงแล่นออกไป ฝุ่นลอยคลุ้งกลางถนนดิน รจนารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบเงียบลงในพริบตา เงาของคำโกหกที่เธอสร้างไว้ตลอดหลายเดือน วันนี้มันตามทันเธอแล้ว และครั้งนี้ไม่มีคำโกหกไหนช่วยได้อีกต่อไป
หลังจากวันที่ไกรสอนเห็นรจนาขึ้นรถดำรง เรื่องราวก็ไม่ได้จบแค่ตรงนั้น ความเงียบที่ตามมาหนักหนากว่าคำด่าใดๆ ไกรสอนไม่มาหา ไม่โทร ไม่แม้แต่จะเดินผ่านหน้าบ้านเหมือนเคย รจนานั่งมองถนนดินหน้าบ้านทุกเย็น ใจหนึ่งก็โกรธที่เขาไม่ฟังเธอ แต่อีกใจก็รู้ว่าเธอไม่มีคำอธิบายที่พอฟังขึ้นเลย ด้านดำรงเองก็หายไป2 วันเต็ม จนวันที่3รถกระบะคันเดิมกลับเข้าหมู่บ้านอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เพื่อมารับเธอไปกินข้าว เขามาจอดกลางลานรับซื้อข้าวเหมือนทุกครั้ง สีหน้าเรียบเฉย ไม่แม้แต่จะชายตามองบ้านรจนา ชาวบ้านเริ่มซุบซิบหนักกว่าเดิม เห็นไหมล่ะ คบซ้อนก็แบบนี้ โลภนัก สุดท้ายก็เหลือแต่ตัว คำพูดพวกนั้นลอยเข้าหูรจนาทุกคำ เย็นวันนั้น ไกรสอนเดินเข้ามาที่ลานรับซื้อข้าวโดยไม่บอกใคร เขาเห็นดำรงยืนคุยกับชาวนาอยู่ ก็เดินตรงเข้าไป ผมอยากคุยด้วย เสียงเขาเรียบแต่แน่น ดำรงหันมามอง เรื่องอะไร เรื่องรจนา บรรยากาศรอบตัวเงียบลงทันที คนงานชะงักมือ ชาวบ้านชะเง้อมอง ผมไม่รู้ว่าเธอพูดอะไรกับคุณบ้าง ไกรสอนพูดต่อ แต่ผมอยากฟังจากปากคุณ ดำรงหัวเราะสั้นๆ เธอบอกผมว่าเลิกกับคุณแล้ว คำตอบนั้นทำให้ไกรสอนกำหมัดแน่น เธอบอกผมว่าคุณตามตื้อ ดำรงเสริมอีกประโยค ความจริงสองด้านถูกวางลงกลางลานอย่างชัดเจน ในจังหวะนั้นเอง รจนาที่รู้ข่าวว่าทั้งสองเจอกัน ก็รีบวิ่งมาที่ลาน หัวใจเต้นแรงจนแทบหายใจไม่ออก หยุดเถอะ อย่าคุยกันแบบนี้ เธอพูดเสียงสั่น ไกรสอนหันมามอง แล้วจะให้คุยยังไง ดำรงมองเธอนิ่ง คุณจะพูดความจริงได้หรือยัง ฉันแค่ยังตัดสินใจไม่ได้ เธอหลุดพูดออกไป เสียงฮือฮาดังขึ้นทันที ตัดสินใจไม่ได้ ไกรสอนทวน แปลว่าคบสองคนจริงๆใช่ไหม เธอเงียบ น้ำตาคลอ ฉันไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ แต่มันก็เป็นแล้ว ดำรงพูดเสียงเย็น คุณอยากได้ทั้งความมั่นคงจากมัน และความสบายจากผม ประโยคนั้นเหมือนแฉใจเธอออกมาต่อหน้าทุกคน ไม่ใช่ เธอเถียง แล้วมันคืออะไร ไกรสอนถามกลับ เสียงเขาไม่ดัง แต่เต็มไปด้วยความเจ็บ เธอบอกผมว่ารักผมคนเดียว เธอก็บอกผมเหมือนกัน ดำรงเสริม คำว่ารักของคุณมันมีไว้ใช้กับกี่คน ความเงียบปกคลุมลานกว้าง รจนารู้สึกเหมือนสายตาทั้งหมู่บ้านกำลังจ้องมาที่เธอ ความทะเยอทะยานที่เคยดูสวยงาม ตอนนี้กลายเป็นคราบหน้าอาย
ฉันแค่กลัวเลือกผิด เธอพูดเบาๆ กลัวจน กลัวลำบาก แล้วผมล่ะ ไกรสอนถาม ผมเป็นแค่ทางเลือกสำรองเหรอ ผมก็เหมือนกัน ดำรงพูดตาม ผมไม่ใช่กระเป๋าเงินให้ใครลองใช้ คำพูดสองประโยคนั้นทำให้เธอแทบทรุด ฉันขอโทษ เธอพูดทั้งน้ำตา แต่คำขอโทษในวันที่ความจริงถูกเปิดหมดแล้ว มันเบาเหลือเกิน ไกรสอนสูดลมหายใจลึก ผมเคยคิดจะสร้างบ้านกับคุณ แต่วันนี้ผมรู้แล้วว่า ผมสร้างกับคนที่ยังไม่รู้ใจตัวเองไม่ได้ ดำรงพยักหน้า ผมไม่โกรธนะ แต่ผมไม่ชอบถูกหลอก เขาก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว จากนี้เราไม่ต้องเจอกันอีก รจนาเงยหน้ามองทีละคน อย่าไปทั้งสองคนได้ไหม เธอเผลอพูดออกไปโดยไม่คิด คำพูดนั้นยิ่งตอกย้ำทุกอย่าง ไกรสอนส่ายหน้า นี่แหละคำตอบ ดำรงเปิดประตูรถ คนที่อยากได้ทุกอย่าง สุดท้ายจะไม่ได้อะไรเลย รถกระบะแล่นออกไปท่ามกลางสายตาชาวบ้าน ไกรสอนเองก็หันหลังเดินจากไปโดยไม่มองเธออีก รจนาทรุดนั่งลงกับพื้นดิน น้ำตาไหลไม่หยุด เสียงซุบซิบรอบตัวดังชัดกว่าเดิม แต่ครั้งนี้ไม่มีใครมาปลอบ ไม่มีมือไหนยื่นมาให้จับ วันที่เธอคิดว่าควบคุมทุกอย่างได้ กลับกลายเป็นวันที่เธอสูญเสียทั้งสองคนต่อหน้าคนทั้งหมู่บ้าน และในลานรับซื้อข้าวที่เคยมีเสียงหัวเราะ วันนี้เหลือเพียงเสียงลมพัดผ่าน กับผู้หญิงคนหนึ่งที่เพิ่งเข้าใจว่า ความลังเลและความโลภของหัวใจ มันแพงกว่าที่เธอคิดไว้มากนัก หลังจากวันนั้น หมู่บ้านหนองสแกก็เหมือนเดิมทุกอย่าง ทุ่งนายังเขียว ลมยังพัด เสียงไก่ยังขัน แต่สำหรับรจนา โลกของเธอไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ทุกสายตาที่มองมาไม่เหมือนเก่า บางคนมองด้วยความสงสาร บางคนมองด้วยคำว่า สมควรแล้วที่ไม่ได้พูดออกมาตรงๆ แต่เธออ่านได้จากแววตา ไกรสอนไม่เหยียบมาหน้าบ้านอีกเลย เขาทุ่มตัวทำงานหนักกว่าเดิม เหมือนใช้แรงกายกลบแรงใจ เพื่อนแซวเขา เอ็งยังคิดถึงมันไหม เขาตอบสั้นๆ คิดแต่ไม่ย้อนกลับ ประโยคนั้นลอยมาเข้าหูรจนาในวันที่เธอเดินผ่านทุ่งนา เธออยากเดินเข้าไปขอโทษอีกครั้ง แต่ขาของเธอไม่กล้าก้าว ด้านดำรงก็เปลี่ยนเส้นทางรับซื้อข้าว ไม่เข้ามาบ้านหนองสแกบ่อยเหมือนก่อน คนงานบอกว่าเขาไม่อยากมีข่าวกับผู้หญิงบ้านนี้อีก เขาเข็ดแล้ว ใครบางคนพูด รจนานั่งเงียบใต้ถุนบ้าน ฟังแม่บ่นเสียงหนัก แม่เตือนแล้วว่าอย่าเล่นกับใจคน สุดท้ายเป็นไง หนูไม่ได้ตั้งใจให้มันจบแบบนี้ เธอพูดเบาๆ แต่หนูตั้งใจคบสองคนไหม แม่สวนกลับตรงๆ คำถามนั้นทำให้เธอพูดไม่ออก ใช่ เธอตั้งใจคบซ้อน เพราะกลัวจน กลัวพลาด กลัวชีวิตธรรมดา เธออยากได้ทั้งความมั่นคงของไกรสอนและความสบายของดำรง โดยไม่อยากเสียอะไรเลย แต่ชีวิตไม่เคยให้ใครได้ทุกอย่างพร้อมกัน วันหนึ่งเธอเดินไปตลาด เสียงซุบซิบยังตามหลัง นั่นไง คนที่คบซ้อน เสียดายหน้าตาดีๆ เธอเดินก้มหน้าน้ำตาคลอ แต่ไม่มีสิทธิ์โกรธใคร เพราะเรื่องทั้งหมดเธอเป็นคนเริ่มเอง เย็นนั้นเธอเดินไปที่ต้นมะขามต้นเดิมที่ไกรสอนเคยขอคบ รจนา เราจริงจังนะ คำพูดนั้นยังดังอยู่ในหัว เธอนั่งลง มองทุ่งนาที่เขาเคยชวนดูอนาคต น้ำตาหยดลงบนพื้นดินแห้ง ถ้าย้อนเวลาได้ เธอพึมพำ แต่เวลาก็ไม่เคยย้อนกลับ ด้านไกรสอนแม้จะพยายามเข้มแข็ง แต่ในใจเขายังมีแผล เพื่อนถามอีกครั้ง ถ้ามันกลับมาง้อ เองจะเอาไหม เขาส่ายหน้า คนที่ไม่รู้ว่ารักใคร จะรักใครจริงไม่ได้ คำตอบนั้นเด็ดขาด ส่วนดำรงเองก็ไม่ได้สะใจอย่างที่คิด เขาเคยชอบรจนาเพราะความสดใส แต่เมื่อรู้ว่าถูกหลอก เขาก็เลือกเดินออกมา ผมไม่อยากสร้างครอบครัวกับคนที่ยังลังเล เขาพูดกับเพื่อนสนิท คืนหนึ่งฝนตกหนัก รจนานั่งมองหยดฝนไหลตามขอบหน้าต่าง ใจเธอว่างเปล่า เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เปิดดูข้อความเก่าๆของทั้งสองคน ข้อความรักนะ จากไกรสอน กับผมดูแลคุณได้จากดำรง ตอนนี้ไม่มีใครส่งมาอีกแล้ว เธอเพิ่งเข้าใจว่าการถูกเลือกเพียงคนเดียว อาจมีค่ากว่าการถูกแย่งชิงจากสองคน แต่เธอกลับทำลายมันด้วยมือของตัวเอง เช้าวันต่อมา เธอลุกขึ้นช่วยแม่หาบผักไปขาย เธอไม่แต่งตัวสวย ไม่มองหาใครอีก แค่ทำงานเงียบๆ บางทีนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ แม้จะไม่มีใครยืนข้างๆเหมือนก่อน เย็นวันหนึ่ง รถกระบะคันหนึ่งวิ่งผ่านหมู่บ้าน เธอเงยหน้าขึ้นโดยไม่รู้ตัว แต่รถคันนั้นไม่ได้ชะลอ ไม่มีใครหันมามอง เธอยิ้มบางๆให้กับตัวเอง มันจบแล้วจริงๆ ลมเย็นพัดผ่านทุ่งนาอีกครั้ง เสียงใบข้าวเสียดสีกันเหมือนเสียงเตือนใจ ชีวิตคนก็เหมือนทุ่งนา ถ้าเลือกปลูกพืชสองอย่างในแปลงเดียวกันโดยไม่วางแผน สุดท้ายอาจไม่ได้ผลผลิตสักอย่าง รจนานั่งมองพระอาทิตย์ลับฟ้า ยอมรับความจริงที่หนีมานาน ความลังเลและความโลภของหัวใจทำให้เธอเสียทั้งคนที่รักจริง และคนที่ให้ความสบาย สุดท้ายแล้ว เธอไม่ได้ถูกใครทิ้ง แต่เธอเป็นคนปล่อยทุกอย่างหลุดมือเอง และบทเรียนครั้งนี้จะอยู่กับเธอไปอีกนานว่า คนที่อยากได้ทุกอย่างพร้อมกัน สุดท้ายอาจต้องยืนอยู่ลำพังกับสิ่งที่ตัวเองเลือกทำลงไป